สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์แห่งแรงบันดาลใจที่มาเป็นเพื่อนคุณทุกคืนทางช่อง 3 Family แห่งนี้เวลาประมาณ 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งนะคะ เรื่องราวของเราที่นำเสนอล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์แก่สังคม ร่วมกันขบคิดหาทางออกอย่างสร้างสรรค์ในประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้น รวมไปถึงเป็นแรงบันดาลใจที่อยากจะทำให้ทุกท่านนั้นตื่นขึ้นมาแล้วก็เป็นคนใหม่ ตื่นขึ้นมาแล้วก็อยากจะทำสิ่งดีๆกว่าเดิมในวันรุ่งขึ้นนะคะสำหรับคืนนี้ Lightning Talk ภูมิใจนำเสนอเรื่องของฮีโร่ของเรากลุ่มหนึ่งค่ะ เป็นนักกีฬาวีลแชร์บาสเกตบอลซึ่งเป็นแชมป์อันดับหนึ่งของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะคะ แล้วก็ยังคว้าแชมป์อาเซียนพาราเกมมาแล้วถึง 4 สมัยค่ะ พูดถึงกีฬาวีลแชร์บาสเกตบอล หลายคนอาจจะเคยผ่านหูผ่านตา ได้เคยเชียร์เขาผ่านการถ่ายทอดการแข่งขันมาบ้างแล้วนะคะ แต่ว่า กว่าจะประสบความสำเร็จ แล้วก็คว้าแชมป์เป็นอันดับหนึ่งของภูมิภาคนี้ได้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาค่ะลำพังความพิการทางด้านร่างกาย หลายคนก็หดหู่ท้อแท้สิ้นหวังไปแล้ว แต่นี่เขาไม่เพียงแต่จะเอาชนะความบกพร่องทางด้านร่างกายได้ แล้วก็ดำรงชีวิตได้อย่างภูมิใจในสังคมปกติเท่านั้นนะคะ แต่เขายังเป็นฮีโร่ของพวกเราอีกด้วยค่ะ
ผมทำได้ ทุกคนก็ทำได้
คืนนี้เราจะมารู้จักกับกีฬาวีลแชร์บาสเกตบอลกันให้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ทีม วีลแชร์บาสเกตบอลทีมชาติไทยจะมาอยู่ในรายการ Lightning Talk มาแบ่งปันความเข้มแข็งให้พวกเรา แล้วก็เป็นฝ่ายมาขอกำลังใจพวกเราที่จะก้าวสู่ฝันต่อไปด้วยนะคะ สักครู่ค่ะ
เสาะหาของอร่อยทั่วทุกสารทิศ
ถ้าคุณอยากรู้ว่าความอร่อยคืออะไร
ร้านไหนอร่อย ร้านไหนเด็ด รวมถึงกลเม็ดเคล็ดลับ
ให้เจาะบริเวณเปลือกจิ้มจิ้มเข้าไปให้รอบๆนะครับ แช่น้ำไว้
และทีมนักกีฬาวีลแชร์บาสเกตบอลทีมชาติไทย ชุดปัจจุบันนี้มาอยู่ใน Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งแล้วนะคะ ขอแนะนำฮีโร่ของเราดังต่อไปนี้ค่ะ ท่านแรกนะคะ คุณสิริพงษ์วงสุวอหรือว่าคุณปังค่ะ คุณรุ่งโรจน์ชัยมั่น หรือว่าคุณเอกนะคะ ก็มาจากทีมชุดเล็กเพิ่งติดทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรก คุณนิวัฒน์กองตา หรือคุณต๋อมค่ะ คุณต๋อมนี่เล่นทีมชาติมานานกว่า 10 ปีแล้วนะคะ คุณวิสูตรสุขอ่อน หรือว่าคุณหนุ่มกัปตันค่ะ ก็เป็นทีมชาติชุดใหญ่ คนนี้เคยไปฝึกหัดที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะ คุณเมธีเย็นควร หรือว่าคุณมอส มาจากชุดเยาวชนอายุไม่เกิน 23 ปีนะคะ คุณจักรพันธ์จันสุปิน หรือคุณโอ๊ะค่ะ ก็ติดทีมชุดใหญ่ครั้งแรกด้วย คุณทวัชชัยใจศิลป์หรือคุณโอเล่ คนนี้รับใช้ชาติมานานกว่า 10 ปีแล้วค่ะ คุณอทินสิงห์ดง หรือว่าคุณแอด ก็มาจากชุดเยาวชนอายุไม่เกิน 23 ปี คุณพงศกรศรีพิรม หรือว่าคุณบาส อันนี้ก็เป็นตัวสำคัญในการแข่งขันที่เกาหลี คุณมูฮัมหมัดนูรเด่นอาบะ หรือว่าคุณบอยนะคะ ก็มาจากชุดเล็กเช่นเดียวกัน คุณนพดลวรรณบวร หรือว่าคุณกุ่ยค่ะ อดีตนักฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีนะคะ คุณเอกสิทธิ์จูมเจริญ หรือว่าคุณต้นนะคะ และนี่เรายังได้รับเกียรติจากโค้ชผู้ฝึกสอนค่ะ เป็นเฮดโค้ชชาวอิหร่านนะคะ มิสเตอร์โมฮัมหมัดอัสยานะคะ ซึ่งวันนี้ thank you for joining us <laughs> แล้วก็ หัวหน้าทีมที่คุมทีมมาในวันนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังสำคัญของ ทีมวีลแชร์บาสเกตบอลของเรานะคะ ก็คือคุณภัทรพันธ์กฤษณานายกสมาคมวีลแชร์บาสเกตบอลค่ะ
ครับ
แล้วก็คุณพิทยาประถิน ซึ่งเป็นผู้ช่วยโค้ชนะคะขอต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะค่ะ
สวัสดีครับ
มาถึงนายกก่อนเลยคุณภัทรพันธ์ฟอร์มทีมหน้าตานี่เมื่อกี้บอกว่าบางคนก็เพิ่งจะติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรก
ครับ ครับ
บางคนก็ติดมานานละ
ครับ
เวลาที่เราฟอร์มทีมเนี่ย ตั้งแต่แรก ๆเลย มันล้มลุกคลุกคลานมันก่อตั้งกันมายังไงคะ
คือต้องอนุญาตเรียนครับ <coughs> คือกีฬาวีลแชร์บาสเกตบอลเนี่ยเป็นกีฬาประเภททีมนะครับซึ่ง หนึ่งใช้งบประมาณค่อนข้างสูง แล้วก็หาคนที่จะเล่นยากเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็หันไปเล่นกีฬาประเภทเดี่ยวเพราะว่าถ้าได้เหรียญมาพาราลิมปิกนี่ รวยกันเป็น10 ล้าน
อ๋อ
ของเรานี่ กว่าจะได้เหรียญนี่ได้เหรียญเดียวแล้วก็กว่าจะได้นี่ยากเย็นมากนะครับ
ค่ะ
ถามว่าการฟอร์มทีมยากไหมยากเพราะหาตัวนักกีฬาเล่นยาก
อืม
แต่เผอิญว่าเราก็พยายาม สร้างเด็กใหม่ๆขึ้นมานะครับส่วนใหญ่แล้วจะต้องเรียนตามตรงน้องๆพวกนี้เป็นคนที่เสียสละ แล้วก็ใจรักจริงๆเพราะว่าดูแต่ละคนนี่รูปร่างนี่ผมว่าไปเล่นวีลแชร์เรซซิ่งได้นี่ ประวัติอาจจะหนาวได้นะครับหรือไปเล่นซันดาหรือไปเล่นเพราะว่า
<laughs> อ๋อเป็นประวัติว่าโฮรามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีโอกาสที่จะได้เหรียญอะไรหลายๆประเภทกีฬาแล้วได้รับรางวัล เหรียญละเป็นแสนหรือเป็นล้านแต่ว่า
แต่ปรากฏว่าไม่ชอบเล่นเดี่ยว
เขาใจรักครับ
ใจรักบาสเกตบอลแล้วก็เลยใจรักการเล่นเป็นทีม
ครับ ครับ คือเราเสียสละแล้วก็ <coughs> เรียนตามตรงก็คืออย่างที่พูดว่า กีฬาประเภททีมเนี่ย เราส่งไปแข่งขันในระดับพาราลิมปิกเนี่ยเราไม่มีโอกาส
อืม
หรือระดับเอเชียนเกมก็ยากพอสมควรกว่าจะได้เหรียญเนี่ย
อืม
ก็ถือว่าถ้าได้เหรียญมาก็เป็นเหรียญประวัติศาสตร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เรียนในเบื้องต้น
กีฬาวีลแชร์บาสเกตบอลในประเทศไทยรู้จักกันมาสักกี่ปีแล้วคะครั้งแรกที่เราเล่นกันเป็นทีมอย่างเงี้ยเป็นทีมชาติอย่างเงี้ยคือกี่ปีแล้วฮะ
ครับ ก็เรามีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพกีฬาเฟสปิกเกมเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
น่าจะประมาณปี
ประมาณ
38 หรือ4
น่าจะช่วงก่อนต้มยำกุ้งอะประมาณราวๆนั้น
ครับครับ ช่วงนั้นนะครับ 10 กว่าปีนะครับ10 กว่าปีต้นๆไม่ประมาณ 15-16 ปี
ค่ะ
ก็เป็นครั้งแรกที่เราจะได้มีทีมวีลแชร์บาสเกตบอลเพราะเราเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
อย่างที่บอกถ้ามันเป็นเจ้าภาพก็คงไม่มีตรงนี้เกิดใช่ครับ
ก็คงไม่ได้ฟอร์มทีมนั้นเกิดขึ้นมาค่ะ
ก็มีทางญี่ปุ่นเข้ามาสอนมาทำเวิร์กช็อปมาฝึกหัดให้นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้
ค่ะ
น้องๆที่เป็นนักเรียนอยู่ตามโรงเรียนแบบอาชีวะพระมหาไถ่พัทยาก็ดีหรือศูนย์ฝึกอาชีพของคนพิการต่างๆเลยนะครับเป็นเริ่มต้นมา
ค่ะ
แล้วก็มีหลายๆคนที่ยังหลงเหลือในชุดนี้ตอนนั้นก็ยังเป็นเยาวชนอะไรกันอยู่ยังอายุน้อยอยู่ก็เล่นกันมา
ค่ะตอนนี้เกินเยาวชนกันละ
ครับ
<laughs> แต่ก็เป็นชื่อทีมชาติชุดใหญ่แล้ว
ก็ที่ได้แนะนำตัวหลายๆคนบอกว่าเป็นเด็กชุดเล็กขึ้นมาชุดใหญ่ชุดเยาวชนขึ้นมาเพราะว่า
ฮะ ชุดเยาวชนขึ้นมา
น้องๆหลายๆคนที่เล่นตั้งแต่รุ่นแรกเนี่ย ก็เริ่มทยอยที่จะ
ค่ะ
retire ไปอย่าง ผู้ช่วยโค้ช พิทยานี่ก็อดีตนักวีลแชร์บาสเกตบอลทีมชาติเหมือนกันแล้วก็
ค่ะ
เพิ่ง
ขยับขึ้นมาสอนแทนก็เป็นผู้ช่วยโค้ชค่ะ
เลิกเล่นขยับขึ้นมาเป็นโค้ชครับครับ
ค่ะทีนี้วีลแชร์บาสเกตบอลเล่นยังไงคะเขาบอกว่าคือสุดยอดของกีฬาของพิการเลยนะคะเหมือนกับที่เรามีมหกรรมฟุตบอลมีฟุตบอลเป็นสุดยอดของกีฬาที่เป็นความสุขร่วมกันของมวลมนุษยชาติวีลแชร์บาสเกตบอลก็คือสุดยอดของกีฬาคนพิการอย่างนี้เข้าใจถูกไหมคะ
ครับ ครับ ถูกต้องครับเพราะว่ากีฬาวีลแชร์บาสเกตบอลเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการชิงเหรียญทองเหรียญสุดท้าย ในทุกมหกรรมกีฬาไม่ว่าเป็นพาราลิมปิกเกมหรือว่าเอเชียนพาราเกม
คือไฮไลท์ที่ทุกคนรอลุ้น
ครับ ครับเพราะว่าเป็นกีฬาที่ ความเสมอภาค
อืม
คือต้องเรียนว่าเป็นคือบางกีฬาบางประเภทเนี่ยคนพิการเล่นโดยเฉพาะคนพิการ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าวีลแชร์บาสเกตบอลเนี่ยต้องเรียนตามตรงว่า เราเล่น เหมือนคนปกติทุกอย่าง
ค่ะ
ไม่ว่าเป็นสนามนะครับความกว้างความยาวของสนามความสูงของแป้นกฎกติกาทุกอย่างเหมือนคนปกติหมดแต่เราเล่นยากกว่า
ค่ะ
เพราะต้องนั่งวีลแชร์
ค่ะ
แล้วก็ปั่นไปด้วยเลี้ยงบอลไปด้วยแล้วก็มี walking ด้วย
ค่ะ
กฎกติกาทุกอย่างเหมือนกันแล้วก็ชูตเนี่ยอย่างซูเปอร์สตาร์ผมเนี่ย
ค่ะ
3 แต้มเนี่ย ก็ชูตได้ลงได้เหมือนกับคนปกติ
ซึ่งแปลว่าจริงๆต้องเหนือกว่าคนปกติเพราะว่าเราระดับเราลดลงมา
ก็ แน่นอนครับ เล่นยากกว่า
เล่นยากกว่า
คือเคยมีเอาคนปกติมาเล่นนะครับมาแข่งกันผมเคยพาไปทัวร์นาเมนต์น้องๆไปทัวร์ตามมหาวิทยาลัยเราเล่นไปรณรงค์ไปด้วยเพิ่มความปลอดภัยพวกเมาไม่ขับอะไรเราเคยไปเล่นอยู่
ฮะ
ก็เอานักกีฬาทีมมหาลัยเนี่ยมาเล่น สู้ไม่ได้ นั่งวีลแชร์ก็สู้ไม่ได้เพราะว่า พอเขามาเล่นแล้วปรากฏว่าเขาเล่นไม่ได้ต้องปั่นวีลแชร์ให้คล่องต้องชูตต้องอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ
ค่ะ คุณต้นเล่าให้ฟังหน่อย คุณต้นนี่เป็นหนึ่งใน 10 ผู้เล่นดาราเอเชียเลยนะคะ ที่บอกว่ายากกว่าการเล่นบาสเกตบอลปกติเนี่ยบอกให้น้องๆ หรือว่าคุณผู้ชมที่ดูช่อง3 Family อยู่ฟังหน่อยค่ะว่าเราต้องฝึกทักษะที่มันเข้มข้นขนาดไหนถึงได้ชูตได้ไกลขนาดนั้นต้องใช้กำลังเยอะกว่า คนปกติยังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นก็ น่าจะเป็นความสามารถเฉพาะตัวอย่างหนึ่ง
ค่ะ
พรสวรรค์แต่ละคน นั่งรถวีลแชร์ แล้วก็ ร่างกาย แข็งแรง รูปลักษณ์หน้าตาด้วยไหม
อันนี้ยกให้คุณต้นเป็น
อันนี้ไม่อันนี้พูดเล่นนะ
ซุปเปอร์สตาร์เอเชีย
มันตาม ธรรมดาแล้ววีลแชร์มันปั่นยากสำหรับคนปกติ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่า อยู่ในกลุ่ม คนพิการมันจะรู้สึกตอนแรกอาจจะไม่ชินพอเราอยู่ไปนานแล้วก็อยู่คุกคีกับอะไรคุกคีกับรถวีลแชร์มันก็จะ
คุ้นกัน
แล้วก็
เหมือนเป็นส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งของขาไปประมาณนั้นครับผม
มันก็เลยทำให้เราเล่นง่าย
กว่า
ค่ะ
แล้วก็อยู่กับมันมานาน
ค่ะก่อนหน้าที่คุณต้นจะต้องถูกตัดขาใช่ไหมคะ
ครับผม
ถูกตัดขาจากเหตุการณ์อะไรฮะ
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ
ครับผม
รถชน
อยู่ เมาไม่ขับ คือว่าคนเมา
ชน
คนซ้อน
คนเมาขับ
แต่ผมซ้อนผมก็เลย เหมือนกับ พลอยโดนด้วย
เกือบทั้งทีมเมาแล้วขับนี่เกือบ
ส่วนใหญ่เป็นกรณีอย่างนี้ซะส่วนใหญ่ของทีมเลย
ตั้งแต่โค้ชไล่ไปเลยเขาหลายคนมาก
ก่อนหน้าที่จะประสบอุบัติเหตุเล่นกีฬาบาสเกตบอลมาก่อนไหมคะ
พื้นฐานจากการเรียนชั้นประถม
โอ้โห
ตอนนั้นโดน
ไม่ได้เอาจริงเลยแล้วก็อ๋อโดนตั้งแต่เด็กๆทีนี้ก็เลยมาเอาจริงเอาจังตอนหลังจากที่นั่งวีลแชร์แล้วค่ะมาฟังคุณวิทยาเล่าให้ฟังหน่อยวิทยาเนี่ยก็ทั้งประสบอุบัติเหตุเหมือนกัน แล้วก็เล่นกีฬาวีลแชร์บาสเกตบอลมาเหมือนกันกว่าจะมาเป็นโค้ชเนี่ยนะคะ มันต้องใช้ความ อดทนมุ่งมั่นขนาดไหนถึงจะเป็นนักกีฬาวีลแชร์บาสเกตบอลได้ค่ะ
อันดับแรกผมว่าใจต้องมาก่อน ใจต้องมีความมุ่งมั่น ตั้งใจที่อยากจะเล่น ถ้าใจเราไม่อยากเล่นผมว่าคงเล่นไม่ได้ดี สำคัญคือใจต้องอยากจะเล่น และการฝึกซ้อมนี่มัน
หนักมาก
มันจะหนักมาก
หนักกว่ากีฬาประเภทอื่น
มือนี่จะด้านจะแตกเป็นน้ำใสๆแล้วก็ มันจะด้านด้านแล้วด้านอีกแตกแล้วแตกอีกครับ
กว่าจะเก่ง
ใช่เพราะว่าการเล่นวีลแชร์บาสเกตบอลเนี่ยเราต้องฝึกตั้งแต่พื้นฐานการ control รถการบังคับรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหมุน360องศา โดยที่ว่า เล่น ไม่ให้แบบชนกันแล้วก็ฟาวล์
อืม
ถ้าชนกันแบบหนักๆก็อาจจะ
คว่ำก็มีนะ
เกิดอุบัติเหตุแบบ
อืม
เจ็บ
ต้องให้เป็น
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วที่บอกว่าจะต้องมือด้านมือนี่คือเป็นเพราะว่าเราเข็นนี่แหละ
ถูกต้องครับ
มันแล้วรถวีลแชร์ของนักกีฬามันต่างจากรถวีลแชร์ของคนพิการทั่วไปยังไงคะไหนใครเป็นพระเอกเลื่อนออกมาโชว์หน่อย
บาสบังมาดิบาสบังมาดิ
รถวีลแชร์บาสเกตบอล องศาของล้อจะเอียง
การคว่ำ
ค่ะ
เพื่อ balance
กางไว้เมื่อให้ไม่ให้ล้มง่าย
ฮะ ครับ ใช่ครับ
ไม่ให้คว่ำง่าย
ใช่ครับ ถ้า ล้อจะตั้งตรงๆเลย มันคว่ำได้ง่าย
แล้วนี่ก็ต้องให้มัน center ล้อมันอยู่ตรงกลางเพื่อจะ
ครับ
ค่ะ
คล่องตัวได้ไหวแล้วก็ มีการชนเพราะเวลาเล่นจะต้องมีกระแทกมีชนนะ ชนกันแบบคว่ำกลิ้งเลย
โอ้
แท็กกันแบบแรงๆเลยนะ
โอ้
ครับ
บางจังหวะนะครับไม่ใช่ว่าทุกจังหวะ
บางจังหวะปึ้งกระเด็นกลิ้งก็มี
เล่นนี้เจ็บตัวเหมือนกันนะคะ
เจ็บครับ
เจ็บครับ
ค่ะ
เจ็บครับ
แต่รถก็ต้องดีด้วยแต่ว่านี่คือรถที่ประดิษฐ์ราคาย่อมเยาวแล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับ เราผลิตเองในประเทศไทยครับ
ถ้าเกิดว่าของจริงมีมาตรฐานหรือว่าระดับโลกที่เขาใช้แข่งกันจริงๆเนี่ยมันประมาณไหนฮะ
ถ้าออสเตรเลียทีมออสเตรเลียหรือทีมระดับโลกเนี่ยเป็นไทเทเนียมในคันละ200,000
คันละ200,000
ครับถ้าเป็นลักษณะเป็นวัสดุอย่างอลูมิเนียมอลลอยสตาร์ทที่ 60,000 บาทขึ้นไป
ฮะ
ถึง 150,000
เพราะวัสดุก็ต้องเบาแล้วก็ในเรื่องของระบบก็ต้องทรงตัวได้ดี
ครับเพราะเฉพาะล้อนี่ เราต้องนำเข้ามาเพราะเป็นซี่ลวดชนิดพิเศษ
ค่ะ
ชนแล้วมันไม่ขาดไม่หัก
อ๋อเนี่ยเหรอฮะ
คู่หนึ่งก็ 2-3 หมื่นนะครับเฉพาะล้อ
เนี่ยเหรอคะนี่ก็พิเศษ
ครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครับ
อ๋อ
เป็นชนิดพิเศษเราต้องสั่งมาเพราะว่าเวลาแข่งมันชนกัน
ค่ะ แล้วมันจะมีระบบนิรภัยยังไงสำหรับผู้เล่นไหมฮะ
ก็มีการใช้เข็มขัดล็อกรัดแล้วก็รถที่ออกแบบต้องวัดตัวตัดนะครับเพื่อให้กระชับกับตัวฟิตกับ
ตัวผู้เล่น
ก้นเลยเพราะบางทีเวลาเล่นเนี่ยเขาใช้อย่างคุณต้นเนี่ยเขาจะเอวบิดปึ๊ดเดียวก็ไปแล้ว เขาไม่ต้องใช้มือจับเขาใช้เอวบิดแล้วก็รถจะ
ค่ะ
เข้าหลบเลยครับครับผมครับ
ถึงได้ว่องไว แปลว่า ของใครของมัน
ครับ
ไม่สามารถแบบใช้รถของคนอื่นได้เพราะว่าต้องไซส์เราเท่านั้นอ๋อ
ครับ ครับ ครับก็อย่างที่บอกเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่สามารถทำรถของใครของมันได้เพราะเราไม่มีงบประมาณ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้อง เล่นตามไซส์ครับ
ค่ะ
S M L มันก็ไม่เหมาะสมกับตัวนักกีฬาแล้วก็จะทำให้เราเล่นได้ไม่ดีเท่าที่ควร
ค่ะค่ะนี่ก็คือความรู้เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะของกีฬาประเภทนี้ซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าคนไทยอีกจำนวนไม่น้อยค่ะรวมทั้งตัวหนิงเองด้วยไม่เคยมาถามรายละเอียดมาศึกษาข้อมูลมากขนาดนี้เพราะฉะนั้นคืนนี้ก็น่าจะเป็นความรู้สำหรับหลายๆคนที่สนใจว่าเขาเล่นยังไงแล้วก็
ครับ เป็นรายการแรกครับที่ได้สอบถามรายละเอียดลึกๆจริงๆครับ
โอ้ค่ะ ยังไม่หมดเท่านี้นะคะกว่าเขาจะคว้าแชมป์มาได้แล้วก็เป็นทีมอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้นี่ไม่ธรรมดาช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อค่ะ
ครับ
ขอปรึกษาหน่อยได้ไหมครับเรื่องลูกครับ
ด้วยความยินดีเลยค่ะ มีอะไรเหรอคะ
เป็นไงโอ้โหดไหม เดี๋ยวก่อนเรามาเล่น ปิงป่องแช่ปิงป่องแช่แช่ปิงป่องแช่
ผมมีอะไรจะบอกคุณอนงค์ครับ
อย่าบอกนะคะว่าจะบอกรัก
ปาดปาดปาด แอบมา featuring กันสองคนโอ้ย สวีทแบบไม่แคร์สื่อเลยเนี่ย
ผู้หญิงก็เงี้ย คิดเล็กคิดน้อย ชมพู่
เรายังอยู่กับฮีโร่ทีมชาติวีลแชร์บาสเกตบอลของไทยเรานะคะ ถ้าจะบอกว่าฝีไม้ลายมือเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าใกล้ๆนี้นะคะที่คว้าแชมป์อะไรมาให้เราภูมิใจได้บ้างก็ตั้งแต่ต้นปีนะคะถ้าใกล้ๆเนี่ยคือที่เมียนมานะคะต้นปีแข่งขันกีฬาคนพิการอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 7 ก็ได้แชมป์
ซีเกมของคนพิการนะครับ
ค่ะคือซีเกมของคนพิการเมื่อก่อนคือเรียกเฟสปิก
เฟสปิกเป็นระดับเอเชียนเกมครับระดับเอเชีย 40 กว่าประเทศ
อันนี้คือเหมือนซีเกม
เมื่อก่อนเฟสปิกเกมเนี่ยรวมออสเตรเลียนิวซีแลนด์ด้วยแต่ตอนนี้เฟสปิกเกมเหลือแค่เฉพาะเอเชีย
ค่ะ
ครับที่จะไปแข่งเดือนตุลาที่จะถึงเนี่ยครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นเรียกว่าอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 7 ที่เมียนมาก็ได้แชมป์กลับมาแล้วก็กลับมาแข่งในบ้านเราแต่เป็นแข่งระดับนานาชาติอันนี้ที่ชลบุรีอันนี้ก็สดๆร้อนๆ 20-25 พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นวีลแชร์บาสเกตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ก็เป็นชิงแชมป์เพื่อ คัดเลือกเป็น qualify ไปเอเชียนเกมก็คือเอเชียนพาราเกมที่เกาหลีครับ
ค่ะ
เราก็ได้แชมป์
ค่ะ
ครับเหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นเนี่ย คือคว้าแชมป์มาขนาดนี้ต้องมาถามกันหน่อยนะคะว่าจะดูแลกันยังไงจะ เรียกเขาบอกว่าเวลาที่นักกีฬาไปเนี่ยโอ้มีอัดฉีดอะไรเยอะแยะมากมายเลยฮะ ทีมเลยมีอัดฉีดอะไรต่างๆอย่างนั้นมาก
คือของเรานี่อย่างที่บอกครับ
ทำไมยิ้มกัน ทำไมยิ้มกันหมดเลย
คือที่ผ่านมาโชคดีก็มีอัดฉีดจากตามหลักการที่ทางรัฐบาลให้นะครับก็เราได้ระดับ ซีเกมเนี่ยถ้าเป็นซีเกมคนพิการเรียกว่าอาเซียนพาราเกมเนี่ยก็ได้เหรียญทองได้ 50,000 บาทต่อคนนะครับแต่ว่าเราโชคดีที่ทางบริษัท เจริญโภคภัณฑ์ เขาสนับสนุนให้ทีมวีลแชร์บาสเกตบอล1 ล้านบาท ที่ผ่านมาเราก็เลย
อ๋อ
มีทุนในการที่จะก็ให้รางวัลน้องๆเป็นอาชีพเป็นกำลังใจไปที่ได้เหรียญทองมาเมื่อคราวที่แล้วแล้วส่วนหนึ่งเราก็มาใช้เป็นจัดการขัน
ค่ะ
qualify ที่ผ่านมาเพราะว่า
อืม ที่ชลบุรี
กฎกติกาเขาบังคับให้คัดเลือกนะครับแล้วเราก็เลยต้องเสนอตัวเป็นเจ้าภาพเพราะไม่มีใครเสนอตัว
อืม
แล้วก็ไม่มีเงินสนับสนุนเพราะว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยตอนนั้นหรือทางสมาคมกีฬาคนพิการเองก็ไม่มีงบประมาณ
อืม
ถ้าเรามีงบตรงนั้นเราไม่ได้จัดก็คงไม่ได้ไป
พอไม่จัดก็ไม่ได้คัดตัวไม่ได้คัดตัวก็ไม่มีสิทธิ์ไป
ใช่ครับ ก็ไม่ได้ไป ครับ
ก็เลยทำให้ต้องสมาคมต้องดูแลตัว้เองให้ได้
ต องกัดฟันแล้วก็ขาดทุนสารพัดเลยครับหาเงินกันนักกีฬาก็ซ้อมก็ไม่ได้มีเบี้ยเลี้ยงนะครับทุกวันนี้ก็เล่นกันแต่ว่าต้องเรียนว่าโชคดีคือ
อืม
ทางบริษัท CP เนี่ยเขาจ้าง นักกีฬาแล้วมีหลายๆคนจากเดอะมอลล์บ้างจากอะไรบ้างที่เขาจ้างตามมาตรา 33 ของพรบส่งเสริม
กฎหมายแรงงาน
พัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการว่า
อ๋ออ๋อค่ะ
บริษัทที่มีคนงาน100คนขึ้นไปต้องรับคนพิการ1คนเข้าทำงานเขาจ้างแต่ว่าไม่ต้องไปทำงานเป็นพนักงาน
ค่ะ
ให้ซ้อมกีฬาอย่างเดียวเพื่อรับใช้ชาติ
จ้างรับใช้ชาตินั่นแหละ
ครับ
ถูกไหมคะใครใครบ้างคะที่มีงานประจำแบบนี้ที่มีงานประจำมีเงินเดือนแบบนี้
CP
ยกมือ CP
พวก CP พวก
มี
เดอะมอลล์อะไรทุกอย่างที่ได้มา
อ่า ค่ะ
หมดเลย
เกือบทั้งทีม
ก็แสดงว่าเกือบทั้งทีมก็คืออย่างน้อยมีภาคเอกชนสนับสนุน
ครับแล้วก็มี ครับ ครับ
ฮะฮะ
ก็แล้วก็มีน้องๆเยาวชนหรือว่าน้องๆที่ ไม่ได้ติดทีมชาติชุดใหญ่ก็ซ้อมอยู่ด้วย
ค่ะ
ก็ได้รับการสนับสนุนตรงนั้นครับอันนี้เป็นหลัก
ค่ะ
เพราะว่าลำพังสมาคมกีฬาคนพิการเองหรือการกีฬาประเทศไทยเองเนี่ย เขาสนับสนุนเฉพาะตอนก่อนการแข่งขันเนี่ย ที่จะไปแข่งขันใน3 เดือน
อืม
แต่ของผมเนี่ย
ต้องซ้อมเป็นปี
ซ้อมกันเป็นปี
ค่ะ
แล้วก็ต้องได้จ้างโค้ชจากต่างประเทศมาที่ก็หาเงินกันเอง
ค่ะอย่างโค้ชจากอิหร่านเนี่ยก็เป็นคือได้เครดิตจากการที่
นี่ก็จ้างโค้ช ครับ
ที่เราไปเมียนมามาก็เป็นเพราะว่าเป็นโค้ชที่ปั้นให้ประสบความสำเร็จอืม
เขาด้วยเขาก็เป็นโค้ชให้ด้วยได้เหรียญทองมาครับ ก็ทำให้ผลงานเราดีขึ้นแล้วก็มีเทคนิคใหม่ๆมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีความหวังในครั้งนี้ที่จะไป เอเชียนพาราเกมที่เกาหลีในเดือนตุลาที่จะถึงนี้ด้วย
ค่ะค่ะพูดถึงเอเชียนพาราเกมนะคะกำลังจะไปที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ 18 ถึง
ครับ ครับ 24 ตุลาคม
24 ตุลาคมนี้ ซึ่งจริงๆก็เห็นบอกว่าเราก็ได้ผ่านคัดตัวทั้งทีมชายทีมหญิงด้วยถูกไหมคะ
เรียบร้อย ครับ
แปลว่านักกีฬาทีมชาติวีลแชร์บาสเกตบอลของเรานั้นไม่ธรรมดาเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทีมผู้ชายหรือทีมผู้หญิง
แต่ต้องเรียนว่าทีมหญิงคงไม่ได้ไปนะครับเพราะว่ามันไม่มีงบประมาณส่ง
ค่ะนี่เราก็
เราก็เลยต้องนั่นเราแต่ทีมชาย
ค่ะ
ทีนี้ทีมชายก็อย่างที่เรียนพวกผมเองก็ยังไม่ได้รับการเก็บตัวจากทางการกีฬาแห่งประเทศไทยเขาก็บอกว่าเป็นกีฬาประเภททีมโอกาสจะได้เหรียญมีน้อยก็ให้เก็บตัวหลังกับเขาเพื่อน
ค่ะ อืมและสมาคมทำยังไง
แต่เราก็ไม่รอแล้วครับก็เก็บเอง
ค่ะ
ก็มีเงินเดือนบ้างมีช่วยกันบ้างรายได้นักกีฬาก็เสียสละอย่างที่บอก
อย่างนี้ก็ถ้าเกิดว่ามีภาคเอกชนที่ดูรายการแล้วอยากจะสนับสนุนอยากจะช่วยเป็นกำลังผลักดันพวกเราไปเนี่ยก็คือก็สามารถที่จะเข้ามาช่วยได้
ครับ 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 ก็ยินดีครับผมครับ
ค่ะเพราะตอนนี้ก็คือเท่ากับว่าพึ่งพาตัวเองสักครึ่งครึ่งเลยนะคะ
พึ่งพาตัวเองครับครับ
ค่ะ
ก็อย่างน้องๆก็เสียสละกัน ก็ไปกินไปนอนอยู่
เสียสละหยอดกระปุก
ก็อาศัยที่ ก็อาศัยพื้นที่
ช่วยกันหยอดกระปุก
ครับก็ได้รับความอนุเคราะห์สถานที่ฝึกซ้อมแล้วก็ ที่นอนจากทางเรื่อยพระรักษาชลบุรี
ค่ะ
ก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายก็ไปกินไปนอนอยู่เขาเป็นปีแล้วครับ
ค่ะ
ใต้ถุนอัฒจันทร์แล้วก็มีแอร์มีห้องน้ำอย่างดีให้กับคนเหมือนสะดวกสำหรับคนพิการเรา
ค่ะ
แล้วก็สนามที่ซ้อมนี่ก็ได้รับความช่วยเหลือตรงนี้ด้วยครับ
อืม
ไม่งั้นก็คงไม่รู้จะทำยังไงครับ
แย่กว่านี้ แปลกนะคะบ้านเราเวลาที่ถ้าคว้าแชมป์มาเนี่ยอาจจะหนังคนละม้วนกับตอนที่ก่อนจะไปเลยนะคะพอคว้าแชมป์มาทุกคนจะตื่นเต้นเฮฮาเราจะเป็นฮีโร่ของเรานะคะแต่ขออนุญาต
ใช่ครับ เหมือนบอกว่า ครับ
เราให้กำลังใจกันไว้ก่อนแล้วพวกคุณเนี่ยคือฮีโร่อยู่แล้วตั้งแต่ที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงวันนี้ อืมค่ะ
เหมือนบอกว่าถ้าลูกสอบเข้าจุฬาได้จะให้ล้านหนึ่ง
อืม
แต่ตอนเรียนอนุบาลแต่ประถมไม่รู้ว่าเรียนอะไรก็ได้
ไม่ได้ดู
แล้วอย่างนี้ก็มันก็ลำบากสู้เอาล้านหนึ่งมาให้ตั้งแต่เริ่มเรียนตั้งแต่เรียนพิเศษเรียนตั้งแต่ประถมยันมัธยมดีกว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ
ผมว่า
นอกจากมุมของความเป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วนะคะอยากให้นายกใครบ้างที่พอจะเป็นอุทาหรณ์หรือเป็นกรณีตัวอย่างที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ชมได้บ้างคะ
ครับ คือเขามีตัวอย่างก็อย่างคุณกุยนะครับคุณนพดลเนี่ย
คุณกุย ค่ะ
ก็อดีตเคยเป็นนักฟุตบอล ทีมจตุรมิตรของโรงเรียนเทพศิรินทร์เป็นความฝันของเขาที่
ค่ะ คุณกุยยกมือหน่อย
สอบขึ้นมา สอบเข้ามาเพื่ออยากจะมาติดทีมชาติแล้วมาเล่นที่โรงเรียนเทพศิรินทร์
อืม
แต่ฝันไปไม่ถึงนะครับช่วงสงกรานต์ก็ประสบอุบัติเหตุโดนคนเมาชน
ค่ะ
ทำให้เขาต้องตัดขาทั้งสองข้าง
ค่ะ
แต่สุดท้ายก็ได้เห็น พวกเราเนี่ยนักกีฬาหลายๆคนที่เป็น ที่ตอนนั้นเล่นทีมชาติที่เราเป็นเจ้าภาพเฟสปิกเกมเขาเห็นเขาก็มีกำลังใจ แล้วอยากเล่นก็ติดต่อขึ้นมากรุงเทพแล้วมาเล่น
ค่ะ
บาส จนติดทีมชาติแล้วยังรับใช้ชาติจนทุกวันนี้ครับ
ค่ะ คุณกุยตอนที่เกิดเรื่องอายุเท่าไหร่คะ
อายุ17ครับผมย่าง 18 ครับ
17 แล้วค่ะ
ครับ
เออตอนนั้นช็อกไหมคะ
แน่นอนครับธรรมดาเพราะว่า มันเป็นอะไรที่มันเราไม่เคยคิดอยู่แล้วว่าเราจากคนปกติจะต้องมาเป็นคนพิการ
อืม
มันก็รับไม่ได้นะครับตอนนั้นแล้วก็เราก็ค่อนข้างที่จะมีอนาคตที่ดี
ค่ะ อืม
ทั้งได้โควต้าการเรียนแล้วก็ได้เงินเดือนของทางเรียนอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่เราก็มาฝันสลายภายใน แค่คืนเดียว
ค่ะ
มันเป็นอะไรที่
กว่าจะกลับมาเข้มแข็งได้ใช้เวลานานไหมคะคุณกุย
ก็ค่อนข้างนานครับผมแต่ก็โชคดีที่ว่าได้กำลังใจจากครอบครัวและจากพ่อแม่อะไรเงี้ยครับเขาก็คอยดูแลเราตลอดแล้วก็จังหวะที่เป็นช่วงกีฬาเฟสปิกเกมก็ได้ดูกีฬาของคนพิการเลยนะก็เลยทำให้เลือดนักกีฬาตอนที่เป็นคนปกติก็อยากจะเล่นกีฬา ก็เลยพยายามศึกษาว่ามีที่ไหนที่คนพิการเขาเล่นกีฬาแล้วเราสามารถที่จะเข้าไปเล่นแล้วก็ได้เรียนหนังสือได้อะไรครับ
ค่ะ แล้วก็มาถึงวันนี้ที่เป็นทีมชาติวีลแชร์บาสเกตบอลถึงแม้ว่าจะเป็นดาวคนละดวงนะคะแต่ก็ได้เป็นฮีโร่ของคนไทยเหมือนกันในกีฬาอีกประเภทหนึ่งซึ่งต้องใช้ความสามารถและก็ความมุมานะอดทนมากกว่าตอนที่ยังปกติด้วยซ้ำขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะวันนี้เวลาน้อยเหลือเกินอยากจะคุยกันต่อไว้โอกาสหน้าแล้วก็จะติดตามผลงานความสำเร็จของทุกท่านต่อไปโดยเฉพาะที่เกาหลีใต้ขอให้คว้าแชมป์กลับมาให้ได้นะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ครับ
ตบมือเป็นกำลังใจให้ตัวเองหน่อย ไปคว้าแชมป์กลับมาจากเกาหลีใต้นะคะและนี่ก็คือ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งคืนนี้ค่ะหวังว่าคงจะนอนหลับฝันดีแล้วก็มีกำลังใจแล้วก็ใครที่ดูอยู่แล้วมีกำลังพอที่จะช่วยสนับสนุนพวกเขาได้ก็อย่ารีรอนะคะคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดี
ทำอะไรอยู่
เป็นไงบ้าง
ตื่นได้แล้ว
กินข้าวยังเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย คิดถึงนะ
นั่งรถไฟฟ้าก็ได้ไป
เราอยู่ใกล้ๆกัน
ฝนตกนะ
Family Channel ช่อง 13